มาติดตามสภาพอากาศกันต่อนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนจนถึง สาม กรกฎาคม สามสิบ จังหวัดระมัดระวังฝนด่วนๆ สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันต่อนะครับ ซึ่งจากภาพถ่ายดาวเทียมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเวลาประมาณตอน สี่โมงเย็นก็มีการก่อตัวของกลุ่มฝนในพื้นที่ภาคกลางอีสานและพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับซึ่งการเกิดของฝนค่อนข้างที่จะขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนหลายอำเภอจังหวัดสระบุรีมวกเหล็กวังม่วงโคกสำโรงวงเวียนสระแก้วท่าช้าง พระนครศรีอยุธยากรุงเทพและปริมณฑลต้องระวังนะครับราชบุรีเพชรบุรีมีโอกาสมีฝนตกหนักระยองจันทบุรีตราดรวมถึงจังหวัดชลบุรี นครนายกจังหวัดศรีสะเกษนะครับบุรีรัมย์สุรินทร์พยัคฆภูมิพิสัยอำเภอสตึกนะครับมีฝนตกเกิดขึ้นได้ รวมถึงจังหวัดขอนแก่นจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดมหาสารคามและพื้นที่วาปีปทุมนาเชือกอำเภอพล สำหรับภาคเหนือก็มีฝนตกอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อตอนเช้าที่ผ่านมาตอนนี้ก็มีฝนตกนะครับในจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งคนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมเนี่ยต้องขอฝากทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์รวมถึงกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งเรามาดูลักษณะอากาศโดยทั่วไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนจนถึง สาม กรกฎาคมเรามาดูในช่วงแรกกันก่อนนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนจนถึง สามสิบ มิถุนายน เราสังเกตนะครับว่าตัวของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตอนนี้ปกคลุมไทยเราด้วยกำลังแรงอย่างต่อเนื่อง โดยคาดว่านะครับมรสุมในวันที่ ยี่สิบแปด จนถึง สามสิบ เนี่ยกำลังของเขาก็จะแรงมากขึ้นนะครับเราดูจากสเกลสีนะครับก็จะพบว่ามีสีส้มสีเหลืองสีแดงปกคลุมในพื้นที่ไทยตอนบนกับภาคใต้ตอนบนส่วนภาคใต้ตอนล่างๆนะครับก็มีโอกาสมีฝนตกแต่ภาคใต้ตอนล่างฝนก็จะน้อยกว่าภาคใต้ตอนบน เพราะมรสุมนะครับเขาจะพัดเชิดขึ้นไปในพื้นที่อ่าวเบงกอลเพราะว่าอ่าวเบงกอลมีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่นะครับหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อ่าวเบงกอลลูกนี้แหละครับเขาจะมีบทบาทสำคัญเลยกับลักษณะอากาศบ้านเราหลังจากนี้นะครับ ซึ่งเราสังเกตนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อ่าวเบงกอลเขามีกำลังแรงมากขึ้นนะครับเขาก็จะสามารถเหนี่ยวนำตัวของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ผ่านพื้นที่อินเดียผ่านทะเลอันดามัน แล้วสาดฝนเข้าสู่ไทยเรา หลังจากที่เรานะครับดูในส่วนของลมล่างกันไปแล้วเรามาดูในส่วนของลมบนกันต่อนะครับตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด จนถึง สามสิบ มิถุนายน เราก็จะเห็นนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเส้นทางการปกคลุมของลมค่อนข้างสเปะสปะนะครับแต่เมื่อเราสังเกตดีๆเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่ามีการหมุนวนของลมห้าร้อยอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนกับอีสานตอนบนส่วน ยี่สิบแปด มิถุนายนก็จะพบว่าเริ่มมีลมฝ่ายตะวันตกนะครับเข้ามาปกคลุมส่วน ยี่สิบเก้า มิถุนายนนั้นจนถึง สามสิบ ลมฝ่ายตะวันตกก็เข้ามาปกคลุมจากหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อ่าวเบงกอลเขาเนี่ยเป็นตัวการสำคัญเลยนะครับที่สาดลมฝ่ายตะวันตกเข้าสู่ไทยเพราะเขาต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกาแล้วขอบของเขาเขาสาดลมล่างเป็นลมตะวันตกและเขาก็สาดลมบนเป็นลมตะวันตกสรุปเลยนะครับว่าไทยเราในช่วงปลายเดือนนี้จนถึงต้นเดือนหน้าเนี่ยโอกาสที่จะมีฝนตกหนักค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ สำหรับในช่วงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมจนถึง สาม กรกฎาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เป็นสีแดงเกือบทั้งหมดนะครับปกคลุมในพื้นที่ทะเลอันดามัน หลังจากนั้นก็สาดฝนเข้ามาสู่ไทยเราตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงภาคใต้ ซึ่งมรสุมเนี่ยก็จะมีกำลังแรงต่อไปไปจนถึงวันที่ สาม กรกฎาคมนะครับ สำหรับร่องมรสุมก็ยังคงพาดผ่านในพื้นที่ภาคเหนือและอีสานตอนบนอย่างต่อเนื่องในช่วงต้นสัปดาห์นี้ดังนั้นฝนก็จะอยู่กับไทยเราเกือบทั้งสัปดาห์ สำหรับในส่วนของลมบนในวันที่หนึ่งจนถึงสาม ก็จะมีลมฝ่ายตะวันตกนะครับปกคลุมไทยตอนบนดังนั้นลมล่างเป็นลมตะวันตกลมบนก็เป็นลมตะวันตกโอกาสการเกิดฝนก็จะสูงเป็นธรรมดาอยู่แล้วส่วนในวันที่สามกรกฎาคมมีการหมุนวนของลมห้าร้อยเข้ามาในพื้นที่อีสานภาคกลางและภาคเหนือแสดงว่าหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้ามาดังนั้นสองกับสามกรกฎาคมเราต้องติดตามนะครับเรื่องของฝนตกหนักเพราะเมื่อหย่อมเขาเข้ามานะครับการตกของฝนก็จะตกนานตกแช่ตกหลายชั่วโมงนั่นเองครับ ซึ่งเรามาดูสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่นะครับพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด จนถึง สามสิบ มิถุนายนฝนตกหนักนะครับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนในวันที่ หนึ่งถึงสาม กรกฎาคมนั้นฝนตกมากขึ้นไปอีกนะครับประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีสาน ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มิถุนายนช่วงแรกนะครับก็จะมีฝนตกประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ กับมีฝนตกหนักในพื้นที่ตอนบนของภาค ส่วนในวันที่ หนึ่งถึงสาม กรกฎาคมนะครับก็จะมีฝนตกมากขึ้นไปอีกประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีฝนตกหนักในพื้นที่ตอนบนและด้านตะวันออกของภาค สำหรับภาคกลางนะครับในช่วงนี้ก็มีฝนตกตลอดทั้งสัปดาห์ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคตะวันออกนะครับก็มีฝนตกประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งสัปดาห์นะครับ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในช่วงสัปดาห์นี้บอกเลยว่าฝนอยู่ในเกณฑ์ไม่หนักมากประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคลื่นลมในช่วง ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ก็จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร เมื่อมีฝนทะเลก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนในช่วง หนึ่งถึงสาม กรกฎาคม อ่าวไทยก็จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร เมื่อมีฝนฟ้าคะนองนะครับ ทะเลก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สาม กรกฎาคม ก็มีฝนตกประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ตกหนักมันก็จะอยู่ในพื้นที่ตอนบนของภาคนะครับ สำหรับทะเลอันดามัน ก็จะมีคลื่นสูงนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร เมื่อมีฝนฟ้าคะนอง ทะเลก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ ซึ่งมาดูปริมาณน้ำฝนภาพรวมนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด จนถึง สามสิบ มิถุนายน โดยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ค่ำคืนของวันนี้ก็ต้องระวังมีโอกาสมีฝนตกหนักนะครับ ในพื้นที่ภาคตะวันออก พื้นที่อีสาน และพื้นที่ภาคเหนือนะครับ สำหรับตอนเช้าตรู่นะครับ ฝนก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่อีสานบนมากขึ้น และพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตก กับภาคกลางฝั่งตะวันตก และภาคตะวันออกต้องระวังเรื่องฝนตกหนักนะครับสำหรับตอนบ่ายในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็เริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝน แต่ยังไม่หนักมาก ส่วนใหญ่ก็จะตกในพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกนะครับ สำหรับตอนบ่ายแก่ๆไปจนถึงตอนค่ำก็มีฝนตกในพื้นที่อีสานล่างนะครับ ทุกจังหวัด และพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกทุกจังหวัดตกหนักด้วยนะครับ ต้องระวัง สำหรับตอนเช้าในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ ก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคตะวันออก และพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตก กับภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับ สำหรับตอนบ่ายไปจนถึงตอนค่ำในวันที่ ยี่สิบเก้า ก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคเหนือพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับ สำหรับในช่วงดึกเนี่ยการเกิดฝนก็ลดลงไป สุดท้ายนะครับในวันที่ สามสิบ เวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้าก็มีการเกิดฝนในพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับ กับภาคเหนือฝั่งตะวันตก ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการอัปเดตสภาพอากาศบอกเลยว่าพื้นที่ภาคใต้การตกของฝนมันก็มีนะครับ แต่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้บางส่วน มันพัดเชิดขึ้นไปในพื้นที่อ่าวเบงกอล ดังนั้นการเกิดฝนในภาคใต้ตอนล่างๆ ก็อาจจะเบาลงไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ